มันชำเลืองมองนี่ไหม
มันรู้
หาเรียกสิ
มิสทินมาแล้วค่ะ
หนาวไหม
เรียกเรียก
น้องอิน พอแล้วยัง แม่อาทิตย์หน้าใช่วันที่3
ทำไม อาทิตย์หน้าไม่ใช่
อาทิตย์ถัดไปของอาทิตย์หน้า
ทำไม
มีวันที่3ใช่ไหม
อืม
วันจันทร์หรือวันอังคาร
วัน
จันทร์
จันทร์
เดี๋ยวต้องตัดผมนะ
ทำไมอ่ะ
ผิด